สาธุสาธุเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่แหละค่ะเดี๋ยวลูกอยากอันคลองใจอันซุ่มมันคอมเมนต์บ่ดีมากพอลูกไปส่องจักบาทกัน อันนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้บอนที่สวดมนต์ไหว้พระเนาะค่ะสำนักนะคะปฏิบัติธรรมพ่อปู่นาคมหาราชนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะฝากถึงผู้ที่คอมเมนต์มาที่ว่าพอเฮามีบอนอยู่บอนเศร้าบอนเนาะค่ะอันนี้ บ่แม่นธรรมดาได้มีอีก2ห้องเนาะค่ะพี่น้องเด้ออีกห้องนึงห้องรับแขกต่างหากก็สิเป็นจังซี่เลยค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะให้พี่น้องเฮาได้เห็นซอยกดไลค์กดแชร์ผู้ที่ลบหลู่ครูบาอาจารย์นี่จังได๋ก็บ่เจริญดอกค่ะพี่น้องค่ะนอกจากเฮาสิยกใส่หัว ใส่เก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่นะคะพี่น้องค่ะนี่ค่ะคุณเนาะรับรองคนได้นี่เป็น หลายร้อยเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะร้านทำพ่อปู่นาคนะคะฝากถึงผู้ที่คอมเมนต์บ่ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เงินสดเงินสดพี่น้องค่ะอันนี้บ่มีเส้นค่ะพี่น้อง อ่ะนี่มันหลายคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้องป้องฝ่าย FC แฟนช่องของท่านพ่อปู่นาคมาลาบ
นี่ล่ะ
ได้เวลาแล้วเด้อพี่น้องเด้อได้เวลาแล้ว
กำลัง
เบิ่งท่านนี่แหละพ่อปู่นาค
ฟัง มองพรไฟเส้นอะไรอย่างเงี้ย มันน่าบนานแน่
แสงละมั้งเปิดไฟทั้งสองข้างให้ลูกให้เป็นเห็นแจ้ง แล้วน้ำแข็งมันบ่
บ่น่าพ่อ บ่แม่นรถน้ำแข็งรถบ่แม่นพี่น้องมาหาบ่ เป็นรถปิกอัพธรรมดาไหมเป็น
เจ้ามาตัดหญ้า
โอ้ค่ะอาซิม
เจ้ามาขอตัดหญ้า
เอารวยไปน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ได้3ตัวตรงๆพี่น้อง
สาธุ
สาธุ
ติดตามช่องน้อยๆนะเด้อ
จ้าไปทางทีมงานนะคะพี่น้องเด้อคน
แชร์แล้วขอบคุณหลายๆค่ะคุณหญิงแก้วขอบคุณเด้อจ้าเด้อ
ติดตามช่วยหอมไปน้ำเด้อ
มากหน้าหลายตาค่ะพี่น้องค่ะ
มารับชมที่ระยองค่ะ
เอาเป็น
มันๆจ้า
จ้า
จ้าทางพุ่นละจ้าปันมาทางพี่แน่เด้อ
วันนี้สิฟังอีพอเฮาละเด้อพี่น้อง
บ่มีมองไปก็ไปช่องผู้นาคก็ได้เด้อ คนติดตามยังบ่ทันฮอด 30,000 มีช่อง
แอบไปทางพี
YouTube
เนาะไปน้ำก็ได้เอา
เอามาพี่มาพี่พ่อเช้าก็สิเห็นหน้าอีพอ
ครับผม เห็นไหนพอน้ำเด้อผัดเด้อ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะทุรัตตนะตยัสสะครูอุปชาจริยัง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิเตโชสิทธิลาโภชโยนิจังสัพพสิทธิ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุสาธุสาธุสาธุเด้อข้าพเจ้าขอวันทนั่งไหวคุณพระไตรแก้วหน่วยสามน้ำซาลืออันประเสริฐเป็นผู้เลิศสุดแล้วน้ำแก้วสามประการข้าพระพุทธเจ้าได้ย่อยกขันคู่ขึ้นเพียงตาขันสมมายกขึ้นเพียงเก้าความจ่าเว้าได้อ่อนยอมข้าแต่จอมผู้จันเจ้าผู้ยั่งคุณอันประเสริฐขอจงมาบังเกิดให้ใจกล้าแก่วิชาฝูงคนไต่ลุมฟ้าหลายหลากผู้จานวิชาภัยวิชามั่นพำเฮี้ยนเฮียนนอมข้าแต่จอมผู้จันเจ้าผู้ยั่งคุณอันประเสริฐบันดาลให้ได้ลำบ่อายแพ้แก่หมู่คนแม่นเขามีวิชาใหญ่ใส่มาล่องพ่อห้อยแม่นเขามีวิชาน้อยใส่มาล่องพ่อพันยายขันถัดมั่งทะเลลมเสื่อมศูนย์คุณจงเกิดแก่ข้าผู้เฮี้ยนพร้อมพำจมยาได้ลมแพ้ได้คุณใส่ขอร้องขอว่ามีไพ่หายอันตรายบังเบียดมีแต่เสียดปากว่าให้เขาแพ้แก่ตัวได้ทนสาธุเด้อขอพระพรคู่เรือนลำหนุนน้ำสิทธิเดชทั้งพระเวทพร้อมจอมคาให้อยู่ดีสิทธิการมหาสิทธิเดชอัครเวทมหาคัตถังสิทธิการิยังอังมะสุจีปุริสิทธิสวาโหมสาธุสาธุ อิมินาสการเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันทิตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณมสินังปาเทจาจาริยสัพพทังมาขานัทสนังภูเมสุเจวะสักเคสุพระมะเทเวมิหิติเกกาหามิปิภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายเมมาเหสุงตัสเตสาสิทธิกิจจาสิทธิกมังสัพพสิทธิภวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาบิดามนาคารวตาอาจาริยคารวตาพุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆสิทธิกิจจาสิทธิกัมมังสิทธิการิยายตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจังสิทธิลาโภนิอันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารปสิทธิพระตุเมอังอาสาสิทธิลาโภมหาภูโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคกันทปริตังปิยังมนาชาริเต ปริตวานเมตังสเมตังตุสกเคกาเมจรูเปสิริสิขรตเตยันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเมตรวนาคหาเนเคหาวัตุมิเคเตภุมาจยันตุเทวาชนะธารวิสมิยกตปราคากิทันตาสันติเกยังมุนีรวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาธรรมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุเด้อสาธุเด้อ อีพ่ออีแม่บรมครูบุรพาจารย์ทั้งหลายมื้อนี้ข้าพระพุทธเจ้าขออนุญาตจุดธูป จุดธูปอธิษฐานผู้ขา เพื่อที่ สิโปรดภายแก่ลูกแก่หลาน มื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์เลขลาวพัฒนา งวดประจำวันจันทร์ที่14กรกฎาคมพุทธศักราช2568เขาหมุนอยู่ทั้งฝั่งลาวพุ่นเด้อ 2 ทุ่มครึ่งๆ 2 ทุ่มกว่าๆก็ขอให้มือออก YouTube ผู้ขานี่ เพื่อสิได้โปรดภายให้กับพี่กับน้องกับป้ากับลุงทั้งหลายเด้อสาธุ
สา ธุ
ตั้งนี่บ่ล่ะ นะโมพุทธายกาโลโหติสัมภโวจะลงมาบังเกิดเป็น
มาเอาเอง
เลขลาวพัฒนา2ตัวล่าง3ตัวบนงวดประจำวันจันทร์ที่14กรกฎาคมพุทธศักราช2568เลขยันตังอัคลังคาตาสันตังปัจจตินะโมพุทธายกาโลโหติสัมภโวจึงลงมาบังเกิดเป็นเลขลาวพัฒนา2ตัวล่าง3ตัวบนงวดประจำวันจันทร์ที่14กรกฎาคมพุทธศักราช2568อาคัจฉยะอาคัจฉหิ อาคัจฉยะอาคัจฉหิ อาคัจฉยะอาคัจฉหิสาธุสาธุสาธุ พวกนี้ก็จักไปได้วัดใส่วุ้นี่ มันว่ามันสิออก3ตัวสั่งก็เลยออกมา
โอ้สาธุ
รอรออดใจรอนะ FC อดใจรอเด้อ เอาอีแน่นอนนี่ก็มาบัดนี้
อย่าเฝ้าฮ้อนเด้อโทรศัพท์ลูก
<laughs> นี่พัดลมเปิดบ่ล่ะลูก
โทรศัพท์หอนมันก้นหอนพอ
เดี๋ยวเทียนดับก่อน
โทรศัพท์ลูก
เดี๋ยวเทียนดับ
เมื่อวานกำลังเข้าได้เข้าเข็มอยู่
พระเจ้ามาตัดหญ้าบ่ลูก
แม่นจ้ะ
ให้เจ้าตัดซะ
รุ่นไปน้ำกันพี่น้องรุ่น
พ่อความหวังของคนทั้งประเทศนะพ่อ
สาธุ
ความหวัง
แม่สู้ไปใส่อีก
นี่ล่ะ ไปเอามาแล้วนึงนะ
เมื่อนั้นก็นั่งจุดอยู่ผู้เดียวจังซี่นี่ล่ะได้069กันก็ได้
ค่ะเมื่อนั้นก็จังเสียต้องพอเนาะ
นั่งเล่นอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะก็นั่งจมหน้าจมหลังแล้วก็ เอาเป็นเลขเล่าให้เด้ออีพอเด้อกัน ว้ายคันบ่เอาเลขความฝันเข้าไปนั่นมันก็โป๊คักแน่อยู่ดีมื้อนั้นน่ะ
เนาะพ่อเนาะ069
069มื้อนั้นน่ะเด้อพี่น้องเด้อ
ฝันเพิ่มบ่ปู
069ฮะ
ฝันเพิ่มมันเนาะฝัน
ฝันเพิ่มมันก็เลยได้ไปเพิ่ม <laughs> ฝันเพิ่ม
มื้อนี้บ่ฝันบ่พ่อ
เมื่อ
ฝันจะได้ก็บ่บอก
ค่ะเมื่อวันพุธหันเอาแต่เลขธูปกับ334มันออก
สวัสดีเด้อคนเวียงจันทน์
334มันออก 234นะลูกเนาะ
234เนาะพ่อ มี FC ผู้หนึงเพิ่นว่ากิ้มผิดแอดว่าซั่นว่าปู่ให้334ไปกิ้ม234ได้5บาทตรงๆว่าซั่น
คือกันก็69กับ64นี่แหละ
เออบุญเพิ่นหลายเนาะพ่อเนาะโอ้
เมื่อคืนนี้ เลขเอียงก็เลขที่เลข7470นั่นน่ะ
ค่ะ
มันไปออกเลขเอียงห้าน้อยพิเศษทั้ง
หาหน่อย
ค่ะ
3ตัว
โอ
โอ
อื้ มว่าแล้ว
้
3ตัว
คือบ่ซื้อ
726 ก็เข้า
726กับเขาอันบ่โลกเขา
ครับ
ค่ะ
เล่าสตาร์เล่าเอียง
แม่นพ่อ
เขาหาน้อย
อ๋อ
อิหยังก็เล่าอิหยังบ่ล่ะ
เขาห้าน้อยคือเล่าสตาร์
คือพ่อว่าหั่นล่ะบ่แม่นฮานอยลาวอิหยัง
บอก
เล่าสตาร์
ลาวสตาร์ค่ะมันสิลาวสตาร์แม่นลาว
เออที่เราบ่เคยซื้อดอก
อีพ่อ
สตาร์
เพิ่นมาคอมเมนต์บอกมื้อเช้านี้
เลขพ่อเขาไปเบิดตั้งไปเบิดเด้อว่าซั่นวันถือเบิดแล้วว่าซั่นวันน่ะนะ
โอ้
เอาถือแล้วมันก็ถืออีกได้ที่เก่าล่ะก็เลยว่าสิอ่ะพี่น้องมาตั้งกล้อง
ถึงแล้ว
ครับ
มาพี่ได้มา
ก็ถือเลยสาธุ
ผม
มื้อนี้ห้างจังมื้อนี้
มาคุณน่ะของคุณน่ะเอามาคุณน่ะแน่
อ๋อมื้อนี้นำกันนะพี่น้องเฮา
ฟังมาพี่
ผมไปตั้งที่เด้อมา
เออเอาไว้ก่อน พ่อเอานั่น
เอามา เอาไป
เฮ้ยเดี๋ยวสิบอก FC เองดอก
บ่มีสัญญาณ
บ่เดี๋ยวตูดไปแล้วเดี๋ยวก็มี
เอาแค่
ไป
โอ้พาพี่น้องขึ้นเครื่องฟ้าก่อน
แม่
อ่ะ
ลูกชีวิตใจ
สูดไปเบิ่งถูก
ตูดไปตูดไปซ่องทูบบัดนี้เฮา
ลูกบ่ไปหรอก
เอาบ่ไปติ
แม่บ่ไปหรอก
เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เดี๋ยวแม่บอกเอา
เอาเด้อพี่น้องเด้อแต่ซองเมืองทูบเด้อบัดนี้
พี่น้องเด้อ
ซองเมืองทูบไปนำกันเดี๋ยวผู้น่าสิสู้ใหม่
เดี๋ยว
ช่อง YouTube ก็มากันหลายพี่น้องโอ้ย
เดี๋ยวสิบอกดอก
เอาติดตามกันต่อไปเด้อครับเด้อ รวยๆไปนำกันครับผม
ฮะ
เดี๋ยวเล่นมาได้นะพี่น้อง
ซอง ซองแบบใด
โอ้
เออ
ซองได้
พี่น้องเพิ่นอยากเห็น
เปิดเห็นไหนบ่ซอง
แต่แม่บ่เข้าไปมันอัง
โอ้
เดี๋ยวทายที่หลังกันเลยจ้ะ
ล่นไปน้ำกันพี่น้องล่นไปน้ำกัน
เอาเห็น
สิเขา inbox แล้วมันจะเห็น
ขอนแก่นทั่วทุกท่านได้ละค่ะทุกท่านนะคะให้รวยไปด้วยกันรวยยกช่องค่ะวันนี้รวยยกช่อง
เดี๋ยวมันก็เห็น ยังไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะบอกนะคะได้ตอนไหน
ออกข้ามวลคุณแม่ทันชนกมาทางสาวออเดอร์อันนี้ช่องแม่พรนั่นน่ะเด้อต้องเด้อ
ยุวธิดาถ้าได้มาบ้านก็มาหาปูได้เด้อ
ครับพ่อ
มันจะถูกกับความฝันพอเมื่อคืนนี้
FC ค่ะ
น
ครับผม
มา
อ่า
าน
มาแล้วมาแล้ว
อันนี้
827 824
ถ้ามันเป็น826 มันจะ
829 เออ
ครับผม
ถือความฝันพอเมื่อ
ดีใจเด้
เอาสิตรง
คืนนี้
ครับ
ใจผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้
FC
2มาแล้วครับ
826 829มาหลายได้เนี่ยพี่น้อง
อืม
อ้าววันนี้มาลุ้นกันพี่น้องปองไปค่ะ
ปู่นาคฝันใดเมื่อคืนนี่เด้อปู่นาคฝันใดเมื่อคืนนี่
อย่าว่าหกเด้อ
FC คอมเมนต์มา6กับ9ได้เนี่ยพอตอนนี้ว่าแห้ง
826 อ่า ถ้าออกมาตรงกับปู่เนี่ยโอ้สุดยอดเลยครับปาฏิหาริย์
82 ยังพี่น้อง 821 โอ้ยทาง
ถ้าเป็น 826 จริงๆมันตรงกับความฝันปู่เมื่อคืนนี้
เกิดอีหลีบาดนี้
ฝันว่าได้โทรศัพท์2เครื่องเลขท้ายด้วย26
824 82
นั่นนั่น
826โอ้มีแต่คนมัก826
826 829คนมักน้ำลายได้เนี่ย
822 827 825 824 โอ้ทางปูนาคหลาย
โอ้ครับผมปู่
โอ้อันนี้ก็หลาย
ว่าขั้น 8 ขั้น822มาสิว่าจังไดบัดนี้สิลบประหยัดงบประมาณได้ติ
ฝันเมื่อคืนนี่ครับ
อันนี้สันนิษฐานซื่อๆเด้อบ่ทันได้เป็น
ครับ
จะได้ตัดแล้วเขียนมาลูก
ความเป็นจริงเด้อ
มา 822 เลยเด้อพี่น้องคอยลงทุนไง
แต่ว่าตอนนี้ออกมาแล้ว 82
ตอนนี้มาแล้ว82แต่
เออ
โอ้ FC ทางแม่พรมาแต่ทางไต้หวันพุ่นนะ
สันนิษฐานไว้ 826 ปู่ฝัน
โอ
ขอบคุณจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทางไต้บอกไต้หวันเด้
โอ้ครับครับขอบคุณพี่น้องทั้งเกาหลีเด้อ
อ
ครับผม
ย่านเสียเปรียบ
อิสราเอลน้ำครับขอบคุณหลายๆครับ
เกาหลีก็มาวันนี้
ไอ้ว่าน้ำเนี่ย
มวนวันนี้จังได้ก็แตกสามตัวพี่น้องเอ้ยมื้อแรงจังได้ก็แตกสามตัว
มวนปุ๊บพี่น้องคะ ลูกว่ามัน82นี่ครบทุกตัวแล้วทางปูนาค อันแฟนอาจารย์น้องอะ
โอ้แฟนอาจารย์เนาะ
คือหยังอะลืมซื้อเพิ่น
สวัสดีนะคะคนสวย
ขอบคุณค่ะถ้ามีโชคจะร่วมบุญได้ค่ะ
อ้าว 822 <laughs> FC ก็
ครับครับยินดีครับ
ยังบ่ทันเห็นหัวอยู่พี่น้อง
คนละนิดละหน่อย
ใกล้เนี่ยต้องเสียรถยากเลย
หัวยังบ่เห็นอยู่มาเคิงหนึงแล้ว
แต่ว่าพอแล้วว่าผู้ใดโชคดีก็ซื้อโทรศัพท์ให้พ่อในเด้อว่าซั่นแล้วว่า
โอ้ยของสาวอ่อเด้ออีกตัวเดียวเด้ออย่าหอนนะโทรศัพท์
เฮามาร่วม เฮามาร่วมกันเด้อพี่น้อง ซื้อโทรศัพท์ให้พ่อเฮา
โทรศัพท์พอห้องห่างแล้ว
คนโทรเขามาขอเรียกดู
ที่ทางปูนาคแล้วค่ะ
มีแต่ผู้มาขอนำเล่าบ่มีผู้ใดเอามาให้เล่าดิเดียวเนี่ย
820 828
แตกสามตัว
เห็นหัวไปลูก
825 ยังบ่เห็นหัวอยู่
เลยค่ะ
เห็นหัวไปพอ
ค่ะ ยังค่ะ
บ่ครับ
คือห่างกันได้นี่อย่าบอกเด้อว่ามีสองตัวสองตัวนี่แห้งจัดหนักจัดเต็มเลยเด้อนี่
ห่างมากเลย ห่างตั้งแต่โต
ว่าคันนี้สองตัวก็อัดจังๆแล้วนะเนาะ
มันห่างโพดอะมันสิสุด
จังๆมาเด้
มันสิสุด
ถูกแล้ว
อพี่น้อง
แล้วแม่พ่อ
มันห่างเหรอ
พี่น้องจังๆเด้
น่าจะได้
มันก็
อพี่น้อง
สอง
อัศจรรย์เท่านั้นแหละมันก็มีฉันมีสองตัวก็อัศจรรย์ใจโอ้เลยแหละ
เลขตัวเนี้ยตัวใหญ่พอแล้วก็ห่าง
ตัวใหญ่แล้ว
ได้
พอ
เอาเบิ่งให้มันเบิดสะก่อนลูกเบิ่งให้มันเบิดสะก่อน
ค่ะ
นี่ยังมี
ล่นล่น
น่าจะเป็นปี
ล่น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 พี่น้อง
ต่อไป
ตามกำลังเฮานี่ล่ะพี่น้อง
824ปูคิดว่า
คิดว่าอีพอคิดว่าสิ
โอ้แรงขึ้นแรงลงเนาะ
อืม อืม
บ่เนี่ยบ่เนี่ย
ปล่อยส่งไป
อันจุดดำๆมัน
มันยัง
เกาหลีแล้วเด้อ
แรงขึ้นแรง
ไอ้
โอ
ลงเลย
เบิ่งรูปมาแหก้ตาผู้น่ะ
วันนึง
อ้าวกดไลค์กดแชร์ไปทางเกาหลอกเกาหลี
บอก
เกาหลีมาแล้วเด้อ
เยอรมอกเยอรมันมาเด้อค่ะพี่น้อง
พ่อ สุดยอดเลย
ส่งไปเลยเด้อค่ะส่งไปเด้อ
ยังบ่ชัดอีพอ
ขอบคุณหลายๆครับ FC
แบ่งปัน
ลูกตัว
ทั้งอิตาลี
กันเลยเด้อ
สุดท้ายพี่น้องให้มันจบก่อน
นะครับเด้อ
เบิ่งอัน
ศูนย์บ่น่ะ
ให้
มาแล้วมาแล้วเป็นตัว
บ่แม่นพอ
บ่
แล้ว
ได้บ่ได้บ่ได้ตัว
นี่สิ
แปด
สุดท้าย
เป็นแปดเอง
แปด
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 หก
แปดหกบ่
แปด
ถ้าเป็นหกนี่สวยงามมากเลย
แปด
เออมีพี่น้องแต่มันจืดมัน
ว่าหกกับแปด
มีลุ้นมีลุ้น
จืด
ว่าหกกับแปดว่าหกกับแปดแปดเนาะ
ว่ามันแปดนี่นี่
แปดพี่น้องเลขยังพี่น้องพี่น้องเลข
เอามาเบิ่งผู้ใดสิท้ายถือเด้อบัดนี้เด้อ
อ๋อ
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งครับกันเด้อ
ย่านมันแปดเด้อพี่น้องเอามีลุ้นมีลุ้นพี่น้อง
ครับขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายๆครับ
แปดหรือหกกู
828พี่น้อง828
ตาปูนาคว่า
828
คนอยู่ว่าดีดาเพิ่นว่าถ้าถือมา
มันแปดแล้วเอา
828
828ประหยัดลงไปเยอะ
ปัดโธ <laughs>
โอ้
ค่ะ
แม่นความอีหลีตัว 828บ่พ่อ
ขอบคุณค่ะกดไลค์กดแชร์ออก
828เด
นั่น
ไป้
อพี่น้อง FC แฟนช่องเห็นกันหมดทุกคนแล้ว 828
สาธุ
เบิ่งอ่ะ
ฮะ
เห็นแล้วเด้อบ่ต้องทักมาถามปูนาคเด้อ
ทายเลยล่ะ
แล้วเราให้ออกชัดๆก่อน
เดี๋ยวมันแห้งๆมันกัน
ออกมาแล้วครับ 828เด้อ
เอาบัดนี้ก่อน เบิ่งเบิ่ง
828ค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้ยโทรศั
828เด้อ FC แฟนช่องแมน
พท์
828เด
ครับ828คุณพร้ชนกขอบพระคุณ
อ
นี่ไปยูทูบเบอร์
หลายๆครับคุณน้องยาว